ครับสวัสดีครับผมผมราชาไซง่อนเวียดนามลูกนอกนะครับ วันนี้ก็ลงมาให้อาหารไก่เหมือนเดิมนะครับผม มาให้ FC ดูไก่รุ่น แปดเก้า เดือน เจ็ดแปด เดือนขึ้นไปนะครับ FC ดูครับเพราะว่า FC ถามกันเข้ามาเยอะ ผมไม่มีเวลาถ่ายรูปเป็นตัวให้นะครับ นี่ก็เป็นไก่ เจ็ดแปด เดือนประมาณนี้ครับพวกนี้ครับ ตัวนี้ประมาณ ห้าหก เดือน ไก่ แปดเก้า เดือนมีก็ เยอะพอดูอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ตัวเมียครับตัวเมีย หกเจ็ด เดือนครับตัวเมียครับ สำหรับรุ่น ห้าหก เดือนก็มีนะครับ แต่รุ่นเล็กไม่มีแล้วนะครับแต่รุ่นเล็กไม่มีแล้ว รุ่น สามสี่ เดือนไม่มีครับรุ่น สามสี่ เดือนหมดแล้วนะครับ ถ้าจะมีอีกทีก็ประมาณปีใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้จะมีสี่เดือนขึ้นไป สี่ห้า เดือนขึ้นไปนะครับ นี่ ครับ นี่เป็นไก่ห้าเดือนนะครับ นี่ก็หนังแดงหมดทุกตัวนะครับ ตัวนี้แปดเดือนนะครับตัวนี้แปดเดือนพอดี ครับ พวกนู้นก็แปดเดือนครับ แปดเดือนบางตัวก็เก้าเดือนสิบเดือนก็มีครับ นี่ครับ ขอบคุณสำหรับ FC ที่ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาหลายๆท่านนะครับ ที่สนอกสนใจแล้วก็ที่สั่งไปแล้วนะครับ บางคนก็ โทรกลับมาบอกว่าเออ ไก่ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าจะบอกว่าดีเลยก็ต้อง ก็บอกไม่ได้นะครับต้องเอาไปลองเองนะครับ บางขั้นก็สั่งแล้วสั่งอีก เดี๋ยวก็สั่ง ตัวผู้ตัวเมีย สำหรับไข่ ไม่มีแล้วนะครับไข่ ไข่ไม่มีส่งให้แล้วนะครับไข่หมดแล้วครับ ตอนนี้ ผมทำไก่เล็กทำไม่ทันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมพอดีผมมีงานต้องไปทำครับให้อาหารไก่เสร็จก็ จะไปแล้วครับขอบคุณครับผม